ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาพูดถึงการเปิดธุรกิจผิดกฎหมายในต่างประเทศนะคะ ยกตัวอย่างในประเทศเยอรมันแล้วธุรกิจอะไรที่ผิดกฎหมายอย่างเช่น เปิดธุรกิจร้านคาราโอเกะอย่างเช่น เปิดธุรกิจร้านนวดสำหรับใครที่เปิดถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้หน่อยไม่ได้หมายถึงคุณนะหน่อยหมายถึงว่าในกรณีบางคนที่เปิดธุรกิจผิดกฎหมาย หมายความว่าอย่างเช่น คุณเปิดร้านนวด แล้วคุณก็ไปแจ้งถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จดทะเบียนในการเปิดธุรกิจเรียบร้อย แล้วแล้วแล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนในเมื่อแจ้งรัฐบาลจดทะเบียน ในเชิงพาณิชย์เรียบร้อยก็คือคุณทำผิดกฎหมาย คุณเอาคนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วเอาคนจากประเทศอื่นมาทำงาน แล้วคนที่อยู่ในประเทศอื่นนั้นไม่ได้มีวีซ่าทำงานในประเทศเยอรมนี อย่างเช่น มีวีซ่าท่องเที่ยวหรือมีวีซ่าเยี่ยมเยียน หรือผู้หญิงไทยบางคนที่สามีคุณทำเอาคุณมา เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือน เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน แล้วคุณมาแอบทำงานในร้านนวด คุณมาแอบทำงานในร้านอาหาร แล้วไม่ได้ลงทะเบียนเขาเรียกว่าทำมืดคือไม่ได้ Anmeldung นั่นเองนะคะ แล้วก็รับเงินสดในมือ กรณีที่โชคดีก็โชคดี แต่ในกรณีที่เขาตรวจเจอนะคะ แล้วคุณจะเจออะไรบ้าง ในกรณีที่คนมาแอบทำงานนะคะ คนที่มาวีซ่าท่องเที่ยว หรือคนที่มาวีซ่าท่องเที่ยวมาจากประเทศอื่น แล้วมาทำงานที่เยอรมนี ถ้าเขาจับได้หนึ่งคุณเจอแบล็คลิสต์ของกลุ่มสหภาพยุโรปนะคะ หรือกลุ่มแล้วก็เจอแบล็คลิสต์ของกลุ่มเชงเก้นทั้งหมดเลยนะคะ กลุ่มเชงเก้นมีประเทศอะไรบ้างมีกี่ประเทศไปเปิดถาม Google เอานะคะ จะไม่ขอคุยณตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ คุณโดนยกเลิกหมด คุณเจอแบล็คลิสต์สองคุณเจอปรับนะคะ คุณเจอปรับเงินเงินของคุณทั้งคนที่ทำและเจ้าของร้านนะคะสามคุณเจอภาษีย้อนหลัง อันนี้ก็เจอทั้งเจ้าของร้านและลูกจ้าง เพราะคุณมาไม่ถูกต้อง คุณจ้างไม่ถูกต้องสี่เจ้าของร้านนั้นอาจจะเจอเข้าคุกเข้ากี่ปีนั้นหน่อยไม่ทราบแล้วแต่กรณีค่ะ ข้อที่ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่เท่าไหร่ไปแล้วลืม ข้อต่อไปนะคะ แล้วก็เขาก็สั่งปิดร้านคุณ ข้อต่อไปอีกนะคะ เขายึดวีซ่าของคุณ ในกรณีที่คุณมีวีซ่าถาวรแล้ว เขาก็ยึดคืนแล้วเขาก็ไม่ให้คุณอีก ในกรณีที่คุณมีสัญชาติเยอรมันเขาก็ยึดสัญชาติคืนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการเปิดธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าคุณได้เปิดอย่างถูกต้องแล้ว คุณก็ต้องแจ้งให้ตรงตามจุดประสงค์อย่างเช่น คุณเปิดร้านนวด คุณก็ต้องแจ้งให้ตรงว่าคุณเปิดร้านนวด แต่ไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงนวดอย่างเดียว นวดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีทำให้ไม่มีแบบอะไรอ่ะ ไม่มีแบบเกี่ยวกับเรื่องใต้สะดืออย่างอื่น ไม่มีทำแบบ happy ending อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดร้านนวดก็เปิดร้านนวดอย่างเดียวแล้วเปิดแบบไหน เปิดแบบขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ เปิดเช่าตึก หรือว่าเปิดในบ้านของตัวเอง หรือว่าเปิดเป็นแบบแนวสปาแนว wellness อันนี้ภาษีก็แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในกรณีที่คุณ เปิดนะคะ คุณก็ต้องแจ้งเขาด้วย คุณมีลูกจ้างกี่คน คุณจ้างเขาชั่วโมงละเท่าไหร่ คุณให้เขาเดือนละเท่าไหร่ แล้วคุณต้องทำใบเสียภาษีใบอะไร อันนี้ก็คือคนที่เปิดร้านนวดเขาก็รู้กันอยู่แล้ว แล้วถ้ามีแฟนคลับถามว่าแล้วถ้าเปิดร้านนวดแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อันนี้ในแต่ละเมือง แต่ละรัฐแต่ละแคว้นนั้นก็มีเอกสารแตกต่างกันไปนะคะ เรามีเพื่อนที่เขาเปิดธุรกิจร้านนวดเขาไม่ได้ใช้เอกสารอะไรเลย เขาเรียนมาจากเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆเรียนจบมาจากสายอาชีพเกี่ยวที่สวนลุมนะคะ เพื่อนๆเขาจะมีแบบอบรมสายอาชีพ มีนวด มีเย็บผ้า มีทำอาหาร มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะจบนวดมาจากที่ไหนก็ตาม มาจากวัดโพ มาจากกระทรวงสาธารณสุข ชมรมแพทย์แผนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จบที่ไหนมาก็ตามคุณมีใบประกาศนียบัตร คุณก็เอาใบประกาศนียบัตรนั้นไปแจ้งว่าคุณจะเปิด แต่เพื่อนของหน่อยเขาไม่ได้โชว์ใบประกาศนียบัตรที่เขาจบมาจากเมืองไทยในร้านเขาเลยนะคะ คือโชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้ คือตอนนี้ประเทศเยอรมันยังเปิดเสรีเรื่องการนวดอยู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วในกรณีที่คุณเปิดร้านนวดแต่ทำอย่างอื่นด้วย อันนี้ประเทศ Germany ก็เปิดเสรีนะคะ คุณสามารถเปิดได้ถูกต้องตามกฎหมาย ขอให้คุณแจ้งเขา เพราะว่าคุณจะเสียภาษีอีกเบอร์หนึ่งภาษีจะแพงขึ้น เพราะอะไร เพราะคุณเก็บลูกค้าในราคาที่แพงนั่นเอง เพราะคุณไม่ได้นวดอย่างเดียว คุณมีอย่างทำอย่างอื่นด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งเขาให้ถูกต้องว่าคุณทำธุรกิจแบบไหน เขาอนุญาตให้คุณเปิดได้หมด แล้วก็จ้างลูกจ้างอย่างถูกต้อง อย่าไปเอาลูกจ้างจากประเทศอื่นมาที่มาวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมเยียน เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วข่าวโด่งดังเกรียวกราวไปทั่วโลกเลยเมื่อหน่วยคอมมานโดของประเทศ Germany ห้าพัน ห้าพัน นาย บุกถล่มซ่อง ร้านนวดเถื่อน ทางตอนใต้ของ Germany นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จับหญิงไทยกับสามีชาวเยอรมันได้โดยเอามาทั้งผู้หญิงผู้ชายสาวสองอะไรต่างๆ ทำวีซ่าปลอมมาหนังสือเดินทางปลอมมา ซึ่งหน่อยก็ไม่เข้าใจว่าเขาผ่านสถานทูตเขาผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองได้ยังไง แล้วเขาทำปลอมมาได้ยังไง แล้วก็จ้างคนแบบเงินมืดเกลียวกราวฮือฮามากเลยนะคะ เพื่อนๆ สี่ห้า ปีที่แล้วถ้าใครจำได้ ข่าวนี้โด่งดังมากนะคะ ที่หน่วยคอมมานโดเขาตรวจทางตอนใต้เยอรมันเนี่ยเขาบุกตรวจ เจอแบบเปิดผิดกฎหมายเพียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ธุรกิจของตัวเองมีปัญหา แล้วก็อย่าทำให้อนาคตของตัวเองเสียนะคะทำอะไรก็ทำให้ถูกต้อง ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมาวีซ่าท่องเที่ยว หรือคุณมามาวีซ่าเยี่ยมเยียนนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ทำงานอยู่แล้วค่ะ เขาระบุอยู่แล้วว่าวีซ่าพวกนี้ไม่สามารถทำงานได้ แต่ด้วยความที่คุณอยากมีเงินกลับบ้านกลับเมืองไทย อืมฉันมาอยู่กับแฟนฉันสามเดือนเก้าสิบวัน ฉันอยากมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าอ่ะ อยากมีเงินส่วนตัวเป็นของตัวเอง แฟนให้ต่างหากแล้วหาได้เองต่างหาก ก็พากันไปทำงานเงินมืดในร้านอาหารไทย ในร้านคาราโอเกะไทย ในร้านนวดไทยกรณีที่เขาตรวจแล้วเขาตรวจเจอแล้วคุณจะซวยไปตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วเขาก็ ไม่ให้คุณมาแต่งงานกับแฟนของคุณเลยนะคะ ไม่มีสิทธิ์มาได้อีกวีซ่ายกเลิกหมดเจอชื่อมีแบล็คลิสต์หมดในกลุ่มสหภาพยุโรปในกลุ่มเชงเก้นทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะคะ ทีนี้มีน้องคนหนึ่งก็ถามว่าเรียนนวดการที่จะเปิดร้านนวดนั้นจะต้องเรียนจบกี่ชั่วโมง อันนี้ทางการประเทศเยอรมนียังไม่ระบุนะคะ เพื่อนๆ คุณเรียนนวดมาจากประเทศไทยแล้วคุณมีใบประกาศนียบัตรแล้วคุณก็มาบอกให้แฟนของคุณสามีของคุณ ฉันอยากเปิดร้านนวดในบ้าน ฉันอยากมีร้านนวดคุณไปติดต่อหน่อยสิว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วมันต้องทำอะไรแบบไหน อันนี้ให้คุณบอกกับแฟนของคุณนะคะ อ่าแล้วทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะมีแฟนคลับถามมานั่นเองนะคะ เกี่ยวกับว่าการเปิดร้านนวดอะคลิปนี้หน่อยก็จะเน้นว่าการเปิดร้านนวดที่ผิดกฎหมายอย่างที่หน่อยได้กล่าวเอาไว้แล้วว่าจะเจอโทษอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อยากให้หน่อยคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ